รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ แปด นะคะ ซึ่งในเวลานี้เราปรับเปลี่ยนเวลาออกอากาศมาเริ่มต้นในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีแต่ยังคงเน้นย้ำเนื้อหาสาระที่จะสร้างความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเปลี่ยนแปลงของรอบโลกทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมให้เข้าใจแบบง่ายๆโดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของผู้นำเราจะมีทั้งผู้นำดีและผู้นำที่ไม่ดี เรากำลังพูดถึงผู้นำทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะแต่สิ่งที่ผู้นำทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่ดีหรือผู้นำที่ไม่ดีต้องมีนั่นคือเขาจะมีลักษณะที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นความกล้าหาญในขณะเดียวกันก็ต้องมีวิสัยทัศน์และนอกเหนือจากนี้ค่ะต้องเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ เราจะมีทั้งผู้นำที่โลกจดจำแบบไม่ลืมสืบเนื่องจากประทับใจประชากรในประเทศและทั่วโลกเพราะนำพาประเทศให้เดินหน้าไปดีมากยิ่งขึ้นประชากรอยู่ดีกินดีแต่อีกมุมหนึ่งเราก็จะเห็นว่าผู้นำที่โลกไม่ลืมโลกไม่ลืมสืบเนื่องจากเป็นฝันร้ายที่ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ผู้นำแต่ละคนจะมีภาพจำที่แตกต่างกันออกไปนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราได้ย้อนกลับมาที่ประเทศไทยของเราในเวลานี้เรารอคอยกันอยู่สำหรับนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศเราอยากจะรู้จริงๆค่ะคุณผู้ชมคะว่าผู้นำคนใหม่ของไทยควรจะมีบุคลิกภาพแบบไหนแล้วผู้นำตามที่ใจเราปรารถนาจะใช่คนเดียวกันกับผู้นำที่เราจะได้และผู้นำที่เราเลือกมาหรือไม่ พักกันสักครู่นะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรามานั่งพูดคุยกันกับ The Key ของเราสองท่านค่ะ ท่านแรกศาสตราจารย์ดรธัญลักษณ์วีระสมบัติ หัวหน้าหน่วยวิจัยด้านการพัฒนาทักษะการทำงานในตลาดแรงงานที่กำลังเปลี่ยนแปลง และอาจารย์ประจำสาขาพัฒนาแรงงานคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านที่สองค่ะ อาจารย์ณัชชาภัทรอมรกุล รักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยการเมืองการปกครองสถาบันพระปกเกล้าค่ะ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผอ.ณัชภัทรแล้วก็คุณณชาวีค่ะ
ค่ะ ประเด็นแรกที่อยากจะพูดคุยและสอบถามกันนะคะ ต้องเรียนสอบถามท่านอาจารย์ณัชชาภัทรก่อนว่า ทุกวันนี้เรามีผู้นำที่โลกไม่ลืม
ค่ะ
ไปดูผู้นำของโลกก่อนแล้วกัน มีใครบ้าง แล้วแต่ละท่านมีบทบาทสำคัญยังไงถึงไม่ลืมกัน
คือว่าถ้าพูดถึงผู้นำในโลกเนี่ยนะคะที่โลกไม่ลืมเนี่ยก็คงจะพูดได้เป็นร้อยร้อยคนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะขออนุญาตแนะนำผู้นำนะคะที่มีบทบาทโดดเด่นในแต่ละยุคแต่ละสมัยค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นในยุคโบราณเนี่ยนะคะ ใครๆก็จะรู้จักนะคะ ผู้นำที่มีบทบาทเป็นอย่างมากในการเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงโลกเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่นพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะคะ
ค่ะ
พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยเป็นผู้นำนะคะจากนครรัฐเล็กๆ นครรัฐหนึ่งนะคะที่ชื่อนครรัฐมาซิโดเนียนะคะที่อยู่ในกลุ่มของเอ่อนครรัฐกรีกค่ะ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จค่ะในการปราบพวกกรีกก่อนนะคะให้เป็น จักรวรรดิเดียวกัน และเขาประสบความสำเร็จค่ะในการตีจักรวรรดิเปอร์เซียค่ะ ซึ่งในอดีตนั้นเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ แล้วพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะคะเขาก็ประสบความสำเร็จเขาเป็นแค่หนึ่งผู้นำนะคะทางการทหารในหนึ่งนครรัฐ แล้วก็สามารถไปตีเปอร์เซียได้นะคะ แล้วเขาก็สามารถไปตีได้ถึงอินเดียนะคะ สามารถตีอียิปต์ได้ด้วยนะคะ เขาก็เป็นบุคคลที่โลกจดจำนะคะว่ามาจากเมืองเล็กๆ แต่สามารถเอาชนะได้ทั้งโลกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่คล้ายๆพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็มีนะคะ คนนี้ก็เป็นคนเอเชียนะคะ ใครๆก็น่าจะรู้จัก แล้วก็มีเพลงมีหนังอะไรที่เกี่ยวกับท่านนะคะ คนนั้นก็คือเจงกิสข่านนะคะ หรือว่าเตมูจินค่ะเขาเป็นนักรบเล็กๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
จากทุ่งหญ้าสเตปที่วันหนึ่งเขาได้กลายเป็นผู้ที่อาจจะเรียกได้ว่ามีอาณาเขตที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่โลกจดจำว่าเป็นบุคคลที่มาจาก เผ่าเล็กๆนะคะ หรือว่านครรัฐเล็กๆทั้งคู่เลย แต่ก็สามารถมีอาณาเขตที่ยิ่งใหญ่นะคะ
แล้วนอกเหนือจากผู้นำนักรบยังมีผู้นำแบบไหนอีกบ้างที่โลกไม่ลืม
ค่ะอย่างเช่นนะคะในยุคต่อมาเป็นยุคที่เรียกได้ว่าคนเนี่ยเริ่มอยู่กันเป็นประเทศนะคะความต้องการพื้นฐานอย่างเช่นการความเป็นอยู่เนี่ยเริ่มเริ่มที่จะมีความสำคัญน้อยลงแล้วนะคะผู้นำที่โลกจดจำก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะอย่างเช่นเราก็จะมีผู้นำที่เป็นกษัตริย์นะคะที่ สามารถสร้างอัตลักษณ์ของประเทศได้คนนั้นนะคะก็อย่างเช่นพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดของอังกฤษค่ะ
สร้างยังไงคะ
เขาสามารถแยกตัวออกมาจากนิกายโรมันคาทอลิกของยุโรปแล้วก็สร้าง ลัทธินะคะโบสถ์แห่งอังกฤษก็กลายเป็นว่าต่อไปนี้ประเทศอังกฤษนะคะก็จะไม่จำเป็นจะต้องขึ้นอยู่กับสันตะปาปาที่กรุงโรมแต่ว่าผู้ปกครองของอังกฤษก็จะเป็นผู้ปกครองทางด้านศาสนาในประเทศอังกฤษไปด้วยเพราะฉะนั้นความเป็นตัวของตัวเองความเป็นอัตลักษณ์ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญในสมัยนั้น
ยังมีผู้นำคนไหนอีกไหมที่อยากจะยกตัวอย่างอีก
มีท่าน มีอีกสองคนนะคะคนแรกก็คือมหาตมะคานธีค่ะมหาตมะคานธีก็เกิดในยุคสมัยที่ อินเดียค่ะพยายามเรียกร้องเสรีภาพนะคะเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษมาก่อนหน้านั้นแล้วมหาตมะคานธีเนี่ยเขาก็สามารถทำได้นะคะเพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญของยุคสมัยคืออะไรความเป็นเอกราชนะคะ อีกคนหนึ่งนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเขาได้รับอิทธิพลจากมหาตมะคานธีนะคะคนนั้นชื่อว่าเนลสันแมนเดลานะคะเขาก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือสันติวิธีค่ะในยุคของเนลสันแมนเดลาเนี่ยสิ่งที่โลกต้องการสิ่งที่โลกกำลังถามหาและสิ่งที่ แอฟริกาใต้ต้องการคือสันติภาพค่ะ และเนลสันแมนเดลาเป็นคนที่ให้สันติภาพก็คือยุติความรุนแรงนะคะทางสีผิวในแอฟริกาใต้ที่ดำเนินมาเป็นระยะเวลากว่าสองร้อยปีได้ค่ะแล้วนี่ก็คือสิ่งที่ผู้นำในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยสามารถตอบได้ว่าเราจะแก้ไขปัญหาสังคมในยุคแต่ละยุคนั้นๆได้อย่างไรค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นในเบื้องต้นที่ท่านอาจารย์ณัชชาภัทรได้บอกเล่าให้เราได้รับทราบถึงความต้องการของประชากร ว่าเขาอยากได้ผู้นำแบบไหนในอดีตนะคะ มาในปัจจุบันนี้เรียนสอบถามท่านอาจารย์ธัญลักษณ์เพิ่มเติมหน่อย ว่าความต้องการแบบในอดีตกับความต้องการแบบในปัจจุบันสำหรับผู้นำโลกเหมือนแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะก็จริงๆแล้วเมื่อกี้ฟังประวัติศาสตร์เพลินเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าท่านผอเล่าหลายอย่างน่าสนใจมากเลยนะคะสิ่งที่เราเรียนรู้คือเราต้องมาถอดรหัสตัวแปรค่ะถ้าสมมุติว่ามันมีรหัสอะไรที่เป็นตัวแปรหรือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนาะแล้วมันสอดคล้องไปกันได้กับปัจจัยในอดีตที่ท่านผอกรุณาเล่าเมื่อกี้เนี่ยถามว่าหลายๆหรือบางอย่างของ คุณลักษณะของภาวะผู้นำต่างๆเนี่ยประยุกต์ใช้ได้ไหมประยุกต์ใช้ได้นะคะสำหรับประเด็นนี้เนี่ยอาจารย์อาจจะขยายผลนิดนึงนะคะถ้าเวลาเวลาอำนวยเนาะนะคะก็คือเวลาเรามองในเรื่องของถ้าถามเฉพาะเรื่องนี้ว่าเราจะประยุกต์ใช้ได้ยังไงเราต้องดูสถานการณ์ในปัจจุบันก่อนว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เมื่อกี้ท่านผอ.เล่าไปมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับตัวอาจารย์เองเนี่ยจะรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์มันเป็นแบบ mixture อะค่ะมันผสม หลายอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยึดตัวบทของท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้เขาเรียกอะไรเป็นผู้นำที่ไม่เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องประยุกต์ใช้หลายๆอย่างก็ต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรค่ะ
อาจารย์ยกตัวอย่างประเทศได้ไหมคะ ที่เห็นชัด
อ่าตัวอย่างประเทศในปัจจุบันเนี่ยจะพบว่ายกยากมาก อ่าถามว่าทำไมยกยากมากเนื่องจากว่าภาวะแวดล้อมในปัจจุบันของโลกนะคะไม่สามารถบอกได้เลยในห้วงเวลานี้ว่าประเทศไหนมีอ่าผู้นำที่ดีที่สุดตลอดเวลาในห้วงสถานการณ์แบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าโลกในปัจจุบันอย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะคำว่า VUCA เนี่ยเป็นคำที่มัดคอเราเลยมัดคอหมายความว่าจนเราไม่สามารถนึกออกว่ามีใครบ้างที่อ่าเป็นผู้นำที่ดีตลอดเวลาในช่วงช่วงที่เกิดโควิดนี้ก็ได้มันเป็นโลกยุค VUCA เพราะนั้นในการยกชื่อหรือยกประเทศออกมาในห้วงเวลานี้อาจารย์ว่าทำได้ยากมากนะคะแต่ถ้าจะให้ทำเราสามารถจะทำได้ลักษณะแบบนี้ค่ะคุณณชาวีคือเราดูว่าคำว่า VUCA เนี่ยค่ะเราต้องการผู้นำแบบไหนมากกว่านะคะก็เดี๋ยวอาจารย์ขยายผลนิดนึงคือ VUCA World เนี่ยทุกคนรู้กันว่ามันย่อมาจากคำว่าโลกผันผวนใช่ไหมคะคำว่า volatility เนาะคำว่าเอ่อ uncertainty แล้วก็คำว่าเรื่องของ complexity แล้วก็ ambiguity สี่คำนี้ค่ะเป็นตัวล็อกว่าผู้นำต้องมี character แบบไหนนะคะตัวแรกคือ volatility เนี่ยค่ะความผันผวนเนี่ยเราต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์อ่ะต่อมาประเด็นที่สองคือเรื่องของอ่า ความไม่แน่นอนนะคะ uncertainty เนี่ยเราต้องการผู้นำที่มีความเข้าใจหรือ understanding ต่อความไม่แน่นอนนั้นต่อมา character ที่สามก็คืออ่า complexity คือความสลับซับซ้อนเราต้องการผู้นำแบบไหนเราต้องการผู้นำที่สามารถ make clear หรือทำ clarity ให้เกิดขึ้นในสถานการณ์แบบในในแต่ละช่วงเวลานั้นมีไหมคะผู้นำคนไหนที่เรารู้สึกว่า make clear ได้ตลอดเวลา
ค่ะ
อ่านะคะแล้วสุดท้ายนะคะคือคำว่า ambiguity คือความคลุมเครือเราต้องการผู้นำที่ที่มีความยืดหยุ่นในการบริหารงานหรือ agility เพราะเนี่ยถ้าจะให้ตอบว่าลองช่วยกันนึกก็ได้นะคะเดี๋ยวผอ.ณัชภัทรช่วยอาจารย์ป้อมนิดนึงว่าใครหรอที่มี vision ตลอดเวลาเพื่อจะ fight fight ตกนะคะกับคำว่า volatility แล้วก็ผู้นำคนไหนบ้างที่มีเอ่อ understanding หรือความเข้าใจในเรื่องของ ความสลับซับซ้อนรวมถึง character ที่สามที่สำคัญมากๆคือทำให้มันชัดเจนบนความคลุมเครือได้ไหมแล้วสุดท้ายก็คือสามารถบริหารจัดการแบบยืดหยุ่นได้หรือเปล่าอันนี้ค่ะเป็นสี่ถอดรหัส character ของผู้นำในปัจจุบันถ้าถ้ามีครบ จะดีมาก อันนี้ขออนุญาตตอบประมาณนี้ค่ะสำหรับประเด็นนี้ค่ะ
คือพอพูดถึงเรื่องของผู้นำเนาะหลายคนจะบอกว่าผู้นำเนี่ยจะมีทั้งผู้นำทางการเมืองการปกครอง ผู้นำทางเศรษฐกิจ ผู้นำทางธุรกิจ ผู้นำเอกชน ง่ายๆเลยถ้าเกิดพูดถึง statesman กับ businessman อาจารย์ธัญลักษณ์มองว่า สองแบบนี้มีความต่างกันอย่างไรบ้างเหรอคะ
โอเคค่ะ ในทุกความต่างต้องมีความเหมือนนะคะ เอาเรื่องความเหมือนก่อนนะ
ค่ะ
ความเหมือนเนี่ยก็คือสองคำนี้มันเป็นลักษณะของสะท้อนของบทบาทของการนำก่อนอ่ะความเหมือนก่อนนะ
ค่ะ
บทบาทความนำแน่นอนเหมือนกันนะคะ แต่ในความเหมือนมีความต่างในความต่างมีความเหมือน คิดว่าประเด็นนี้เป็น issue ที่ตอนนี้สังคมให้ความสนใจมาก เพราะว่าเรามีหนึ่งในว่าที่ว่าที่ว่าที่แคนดิเดตอาจจะอาจจะเป็น อะไรอันหนึ่งอันใดอันหนึ่งกับที่ที่ถามมาใช่ไหมคะ ประเด็นก็คือจุดต่างที่สำคัญมากๆก็คือว่า อ่า outcome หรือปลายทางอะค่ะ ของการทำงานของคำว่า businessman กับ statesman เนี่ยต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ขออนุญาตใช้คำว่า จะใช้คำว่า user ก็ได้ หรือว่าเป้าประสงค์สุดท้าย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึง businessman นะคะมันไม่ยากเลย มันก็คือลูกค้าผู้ถือหุ้น ถูกไหมคะ community แวดล้อม เพราะนั้นเนี่ยคำว่า businessman เนี่ยเวลาที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปลายทาง outcome ของของเขาในผู้รับประโยชน์มันมีวงแคบและวงจำกัด ถูกไหมคะ ทีนี้ในวงแคบและวงจำกัดเนี่ยจุดร่วมมันเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยถ้าพูดแบบง่ายที่สุดคือ อ่าอันนี้อาจจะมีคนดีเบตก็ได้นะคะ แต่อาจารย์ว่า businessman ต้องมีภาวะผู้นำใช่ แต่ทำงานง่ายกว่า เพราะว่าตอบโจทย์ user หรือว่าผู้รับบริการที่แคบกว่า แต่เราพูดถึง statesman เนี่ยจุดต่างสำคัญมากๆ คือเราพูดถึงประเทศชาติอะค่ะ เรากำลังกำลังมองถึงผลประโยชน์โดยรวมของประเทศชาติ ซึ่งในประเทศชาติเนี่ยมันมี stakeholder หรือว่ามีภาคีผู้มีเกี่ยวข้องเนี่ย หลายภาคส่วนมาก แล้วก็คือคนที่จะเป็นผู้นำที่ดีอะ statesman ที่ดี คุณต้องสามารถสร้างสมดุล สร้างสมดุลนะคะ ระหว่างผลได้และผลเสียของภาคีต่างๆ ที่มันต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่างอยู่ที่ปลายทางอะค่ะ เวลาที่เราพูดถึงคำว่า statesman มันคือผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ ซึ่งมันภาพภาพกว้างกว่า อันนี้อาจารย์ตอบได้นะภาพเหมือนและภาพต่างเนาะค่ะ
เอาเป็นว่าชัดเจน
เยี่ยม
ในช่วงแรกนี้นะคะที่อาจารย์ทั้งสองท่านได้อธิบายให้เราได้รับทราบแล้วก็เห็นภาพแหละว่าความเป็นผู้นำเนี่ยต้องมีอะไรบ้างหลักๆเลยนะคะที่ท่านอาจารย์ธัญลักษณ์บอกไว้ผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์จะต้องมีความเข้าใจสื่อสารทุกอย่างต้องเคลียร์ชัดตรงประเด็นแล้วในขณะเดียวกันนโยบายหรือการบริหารงานต้องสามารถปรับยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองไม่ว่าจะเป็นผู้นำไทยผู้นำโลกก็เฉกเช่นเดียวกันก็ต้องใช้นี่แหละ
ค่ะ
รายละเอียดแบบนี้หรือว่าคุณสมบัติแบบนี้แล้วในขณะเดียวกันนะคะเราพูดถึงผู้นำโลกไปแล้วในช่วงแรกนี้ช่วงหน้า Unlock อยากจะกลับมาพูดคุยกันกับอาจารย์ทั้งสองท่านถึงเรื่องของผู้นำไทยบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ผู้นำไทยที่เราเราอยากจะได้เป็นผู้นำแล้วเขาเหมาะสมในการนั่งเป็นผู้นำของเราเนี่ยเขาควรจะต้องมีบุคลิกแบบไหนมีวิสัยทัศน์ในการทำงานอย่างไรแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือจะทำอย่างไรถึงจะสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นในใจของพี่น้องประชาชนได้พักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าเด็กคีของเราทั้งสองท่านจะกลับมาช่วยเรา unlock ค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ แปด ค่ะเพื่อที่จะลุ้นรับหนังสือเล่มนี้ผู้นำปัญญาเชิงปฏิบัติสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพผู้ปฏิรูปราชการไทยเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมโดยดรเลิศพรอุดมพงศ์เพียงแค่ตอบคำถามเข้ามานะคะว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นผู้นำในยุคสมัยไหนคะระหว่างหนึ่งยุคกรีกโบราณหรือสองยุคสมัยใหม่ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวซีซั่นแปดนะคะตามที่เรียนให้ได้รับทราบหลายในช่วงนี้ The Key ของเราจะมาช่วยกัน Unlock กับสิ่งที่ยังคงค้างคาใจกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของผู้นำในประเทศไทยค่ะ The Key ท่านแรกที่ยังคงอยู่กับเรานะคะท่านอาจารย์ธัญลักษณ์และท่านที่สองก็คือท่านอาจารย์ณัชชาภัทรนั่นเองเบื้องต้นเรียนสอบถามท่านอาจารย์ธัญลักษณ์เลยแล้วกันเอาเข้าจริงๆนะเวลานี้กลับมาที่ประเทศไทยของเราค่ะผู้นำที่ควรจะเข้ามานั่งบริหารประเทศแล้วอยู่ในใจของประชาชนให้ได้ใจจากประชาชนเลยนะควรจะต้องมีบุคลิกภาพแบบไหน
เอ่อเวลาจะตอบคำถามบุคลิกภาพทักษะผู้นำในฐานะนักวิชาการนะคะ เราอาจจะต้องอ้างอิงหรือยกทฤษฎีนิดนึงเอาเบาๆนะคะ เราไม่ลงลึกมากนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงบุคลิกแล้วก็ทักษะของผู้นำในเชิงทฤษฎีเนี่ยเขาจะแบ่งผู้นำแบบง่ายๆเนี่ยออกเป็น สองสาม ประเภท ประมาณ สองถึงสาม ประเภท อันแรกที่ทุกคนทราบแน่ก็คือเอ่อบุคลิกภาพของผู้นำที่เป็นลักษณะของเผด็จการ
ค่ะ อืม
นะคะ ให้ข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ตอนนี้ที่พูดอยู่ไม่ได้พูดถึงระบอบการปกครองนะคะ ว่าเป็นเผด็จการหรือประชาธิปไตยไม่ได้พูดแบบนั้นนะ
ค่ะ
เรากำลังพูดถึงภาวะผู้นำเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้นำที่เป็น character แบบเผด็จการเนี่ยจะมีง่ายๆเลยเขาจะมีสอง character คือบังคับกับบัญชา
อืม
ต่อมาเนี่ยถ้าเป็นในเชิงทฤษฎีจะเป็นอีกอันหนึ่งที่ตรงกันข้ามกันก็คือผู้นำที่มี character แบบประชาธิปไตย
ค่ะ
นะคะ ประชาธิปไตยเนี่ย character ของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเน้นการมีส่วนร่วม มาที่ point ของตัว unlock นะคะ
ค่ะ
อาจารย์มีคำตอบให้ make clear เลยนะคะ ว่าบุคลิกภาพและทักษะผู้นำในโลกยุคนี้นะคะ เราจะต้องมองถึงการที่ผู้นำในปัจจุบันนะคะ จะต้องพัฒนาสะสม สร้างเสริมและพัฒนาสิ่งที่เป็น soft power เกี่ยวกับผู้นำอ่านะคะ ผู้นำยุคปัจจุบันนะคะ ใช้ hard power ไม่ได้แล้ว hard power คืออะไร ข้ามีอำนาจ ข้าจะบังคับ ข้าจะบัญชาเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อ hard power ของผู้นำ
ค่ะ
เออต้องบอกตรงว่าแทบจะไม่เหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ใช้ hard power และประสบความสำเร็จที่เป็น character บุคลิกภาพผู้นำในปัจจุบันเนาะนะคะ
ค่ะ
นี้ถามว่าเอ่ออะไรบ้างที่เป็นทักษะที่จะช่วยเสริมสร้าง character ของคำว่า soft power ของภาวะผู้นำได้เนี่ยสิ่งที่ต้องมีคือต้องมีสองอย่างคือมีทั้งเสน่ห์และบารมี
อืม
อันนี้กระโดดก้าวข้ามความสามารถไปเลยนะ ความก้าวความสามารถเป็น
ค่ะ
compulsory หรือเป็นบังคับที่ทุกที่ผู้นำต้องมีอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีก็ไม่ควรมาเป็นผู้นำนะคะ อันนี้ต้องรู้ตัวเองเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีความสามารถเนี่ยมันเป็น compulsory อาจารย์ก็เลยไม่พูดนะข้ามไปเลยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องมีเพิ่มมาเป็น
ค่ะ
soft power คือเสน่ห์กับบารมี
ค่ะ
ทีนี้เสน่ห์กับบารมีเนี่ยอ่าเมื่อกี้คิดเหมือนกันว่าจะให้จำง่ายๆ แล้วเผื่อเอาไปเผยแพร่แล้วจำได้นะอาจารย์ป้อมคิดถึง character สี่อย่างคือ A B C D ค่ะ
อะไรบ้างคะ
ห้าอย่างขอโทษค่ะ A B C D E เลยห้า character ที่ช่วยเสริมสร้างสมรรถนะเรื่อง
ค่ะ
soft power มากๆ ตัว A นะคะ จะต้องเป็นภาวะเป็นผู้นำที่มีลักษณะ approachable ต่อมาตัว B นะคะเอ่อผอเดาไหมคะ ตัว B คืออะไรคะ
เดาไม่ถูกเลยค่ะ
ลองเดาไหม ตัว B คือ brave ค่ะ ต้องกล้า
ออก อาหาร
กล้าที่นี้ก็คืออย่าอึกอึกอักอักไม่ได้ ต้องกล้าตัดสินใจ
ค่ะ
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตัว B นะคะ ต่อมาตัว C นะคะ communicative ค่ะ communicative นะคะความสามารถในการสื่อสาร
ค่ะ
สำคัญมากๆนะคะ
ค่ะ
พอดีเมื่อกี้ท่านผอ.ณัชวัฒน์พูดไปเยอะแล้วใน session แรกเนาะนะคะ ที่ยกตัวอย่างไปแล้ว ก็อาจจะอาจารย์ป้อมจะพูดแค่นี้ว่า communicative ต้องเป็นคนแบบไหนนะคะ
อ่าค่ะ
ต่อมาตัว
ค่ะ
D นะคะ คือต้องมี sense ของ design thinking ค่ะ Design Thinking คือเวลาจะทำอะไรเนี่ย เราต้องคำนึงถึง user เป็นหลักนะ user ของเราคือภาคประชาชน เราต้องรู้ว่าประชาชนต้องการอะไรนะคะขยายผลจาก
ค่ะ
Design Thinking ตรงนี้นิดนึงว่ามันสำคัญมากๆในเชิงภาวะผู้นำปัจจุบันนะคะ สังคมไทยอยู่ในห้วงเวลาของความขัดแย้ง ในเรื่องของ Modern Generation นะคะ
ค่ะ อื
Modern Generation นะคะ
ม
ณ ตอนนี้เรามีความขัดแย้งหรือความคุกรุ่นในความคิดในความเห็นเนี่ยเยอะแยะมากมาย Generation เป็นเพียงเขาเรียกอะไรปัจจัยหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีแกลบในหลายๆเรื่อง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยผู้นำต้องมี
ค่ะ
character ตัว D dog มากๆ คือการมี Design Thinking การเข้าใจความต้องการที่ต่างหลากหลายของคนในสังคมไทยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราคิดอะไรต่างกันโดยปัจจัยหลายๆอย่างมากมายไม่ใช่เพราะ generation เพราะนั้นสิ่งที่ผู้นำจะต้องทำคือใช้ Design Thinking เนี่ยเป็นตัว bridge the gap นะคะ
ค่ะ
เป็นสะพาน ผู้นำใช้ Design Thinking ให้เป็นสะพานไม่ใช่เป็นกำแพง
อ่า
เราอาจจะนึกออกนะคะ มันจะมีผู้นำประเภทที่แบบขัดแย้งกันอยู่ก็ยิ่งสร้างกำแพงให้มันสูงขึ้นนะ
ชัดเจนเลยค่ะ
ไม่ใช่เราให้สร้างสะพานข้ามกำแพง
ค่ะ
นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว D นี่สำคัญมากนะคะ ต่อมานะคะ ตัวสุดท้ายจริงๆอ่าผอ.รัชพัฒน์พูดไปแล้วในช่วงแรกๆ คือต้องเป็นผู้นำที่มี empathy ค่ะ อ่า empathy แปลว่าอะไรนะคะ empathy ไม่ใช่เราเห็นใจเธอนะ เธอน่าสงสาร ทำไมเธอไม่ทำแบบนี้ล่ะ อันนี้ไม่ใช่ความหมายของ empathy เลย empathy คือภาษาไทยแปลให้ตรงที่สุดเขาเรียกว่าความเข้าอกเข้าใจ เข้าอกเข้าใจนะคะหมายถึง
ค่ะ
I feel how you feel เรารู้ว่าคุณรู้สึกยังไง เราจะช่วยคุณแก้ไขปัญหา คุณอยากช่วยให้ปัญหาคุณดีขึ้นด้วยวิธีอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น sympathy หรือความเห็นอกเห็นใจมันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ถ้าเรามองในสังคมไทยที่ผ่านมานะคะ เซนส์ของ sympathy เยอะมาก การบริจาคถูกปะคะ
อืม
ซึ่งถามว่าเป็นเรื่องดีหรือเปล่าเป็นเรื่องดี แต่ last long ไหมยั่งยืนไหมไม่ใช่ แต่การที่เรา empathy คนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ฟันธงเลยบอกได้เลยว่าพัฒนา soft power ค่ะผู้นำเสน่ห์และบารมี ถามว่าเราจะสะสมอะไรได้บ้าง A B C D และ E ที่เมื่อกี้พูดไปแล้วค่ะ
อาจารย์คะคือเราอยากได้ผู้นำแบบนี้นี่แหละ เราไม่ได้อยากได้ผู้นำเผด็จการ เราอยากได้ผู้นำประชาธิปไตย แล้วก็สิ่งเสริมที่อาจารย์บอกมา แต่ว่าเอาเข้าจริงๆในช่วงที่ผ่านมา เราต้องยอมรับในหลักความเป็นจริงประเทศไทยมีปัญหา เรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะคะ แล้วผู้นำคนใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่จะสามารถเรียกศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นจากพี่น้องประชาชน รวมถึงสามารถเรียกความเชื่อมั่นจากต่างชาติให้กลับคืนมาสู่ประเทศไทยยังไงได้บ้างเหรอคะอาจารย์
ถามว่าจะเรียกศรัทธาได้อย่างไร
อ่า
จากประชาชนเองแล้วก็
ใช่ค่ะ
สำหรับนานาชาติด้วยนะคะเอ่อตอบได้ง่ายๆอันนี้ไม่ยากเลยแต่ถามว่าทำได้หรือเปล่าอะยากคำตอบก็คือว่าต้องลงมือทำให้เห็นแล้วพูดอะไรไว้ต้องทำแบบที่พูดโลกในปัจจุบันนะคะมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
track ยังง่ายมากเลยว่าเคยพูดอะไรไว้
ใช่
history มันเกิดจากวาจาของเราเนี่ยเพราะว่าเรามีโซเชียลมีเดียเพราะนั้นคำตอบนี้ง่ายมากคือลงมือทำแล้วคนจะจัดคุณจากสิ่งที่คุณจะตัดคนจะตัดสินคุณประชาชนจะตัดสินคุณจากสิ่งที่คุณลงมือทำ
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือพูดอะไรไว้ในอดีตที่เป็น history ที่บันทึกไว้แล้วในโซเชียลมีเดียลงมือทำในสิ่งนั้นหรือไม่ถ้าสองอย่างนี้เกิดขึ้นและเร็วศรัทธาจะได้เร็วอ่าแต่ถ้าสองเกิดสองอย่างนี้เกิดขึ้นช้าหรือไม่เกิดขึ้นเลยในทางตรงข้ามศรัทธาก็เช่นเดียวกันก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือศรัทธาทั้งจากประชาชนในประเทศรวมถึงต่างชาติด้วยนะคะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะอาจารย์ณัชชาภัทรมีอะไรเสริมไหมคะ
ก็จะคล้ายๆกับท่านอาจารย์ธัญลักษณ์นะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าในยุคนี้เนี่ยค่ะ ผู้นำเนี่ยควรจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมา
ค่ะ
ค่ะก็คือถามอะไรก็ควรจะตอบให้มันตรงประเด็นนะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงทีหลังค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ น่าจะจำเป็นเป็นอย่างมากนะคะเอ่อเรียกได้ง่ายๆว่าต้องมีสัจจะค่ะเวลาพูดอะไรก็ต้องทำตามอย่างที่ตัวเองพูดค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีสัจจะบารมีก็จะตามมาเองด้วยเหมือนกันนะคะอาจารย์ ขาดสัจจะบารมีก็ไม่มี
อ๋อใช่มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเราลืมไม่ได้เลยคือต้องมีธรรมาภิบาลค่ะ
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมต้องมีธรรมาภิบาลกำกับในการตัดสินใจแล้วก็ก็ลงอะไรก็ตามที่จะลงมือทำอะต้องมีหลักธรรมาภิบาลตลอดเลย
ค่ะ เหมือน อี เอส จี เลย อี เอสจี
ค่ะ
ก็ต้องมีธรรมาภิบาลเช่นเดียวกัน วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะ หลังจากนี้ต่อไปมาลุ้นไปด้วยกันค่ะ นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยจะเป็นใคร แล้วเขาจะมีคุณสมบัติตามที่เราได้พูดคุยกันไว้มากน้อยขนาดไหนนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ แปด ของเราได้เป็นประจำตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางการเมืองเศรษฐกิจในประเทศไทยต่างประเทศ เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบง่ายๆสืบเนื่องจากทุกเรื่องเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมนั่นเอง ถ้าเกิดว่ามีคำถามอยากจะให้เราไปหาคำตอบในประเด็นไหน พูดคุยกับแหล่งข่าวคนไหน แล้วก็สามารถส่งมาบอกกันได้ที่เพจ Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ แปด นะคะ สิบ ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางสถาบันและจากทางรายการไปเลย วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ท่านอาจารย์ธัญลักษณ์ ท่านอาจารย์ณัชชาภัทร และดิฉันณัชชาวีรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ